และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในอีเวนต์ Collection นะคะ อีเวนต์วัน Halloween นะคะ ของเกม อิเคเม็ง เซ็นโกคุ เนาะ ใครที่อยากเล่นสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะ บอกเลยว่าเกมนี้ผู้ชายหล่อทุกคนนะคะ และก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกดการติดตาม ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจิ แล้วก้าวสู่ หนึ่งร้อย Subscribe ไปด้วยกันนะคะ และก่อนอื่นมันก็ต้องมีวิธีหาใช่ไหม มินจิจะมาบอกวิธีหา วิธีหาเนี่ยมีทั้งหมด สาม ช่องทางวิธีหาแบบฟรีๆนะ วิธีแรกก็คือขัดเกลาในหญิงนั่นแหละนะคะ เพื่อได้รับอ่าสองเม็ดนะคะ ต่อการเล่น ห้า ครั้งนะ และวิธีที่สองก็คืออ่านเนื้อเรื่องนะคะ ถ้าอ่าน สิบ ตอนก็จะได้ สิบ เม็ด ถ้าอ่าน ห้า ตอนก็ได้ ห้า เม็ดเนาะ และก็มาล็อกอินในอีเวนต์นะคะ ก็จะได้รับ หนึ่ง เม็ดนะคะ และแน่นอนถ้าเกมนี้ทำยังไงให้สนุกใช่ไหม เราต้องไปดูของรางวัลค่ะทุกคน ของรางวัลคือดีมากเลยนะ และนี่ก็คือรวมของรางวัลทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะได้เนาะ นี่เลยนะคะ เป็นของรางวัลที่บอกเลยว่าดีทุกชิ้นเลยนะคะ มินจิอยากได้ทุกอันเลย บอกเลย พูดจริงๆ อยากได้ทุกอัน <laughs> และถ้าเราสัมผัสทุกครบ สิบ ครั้งนะคะ เราก็จะได้ของรางวัล หนึ่ง ชิ้นนะ และของรางวัลสูงสุดก็คือไอศครีมพาเฟรที่มีค่าสูงสุดคือ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง และของที่มินจิอยากได้ที่สุดก็คือเนื้อเรื่องพิเศษของมาซามูเนะนั่นเอง อยากได้มากเลยนะ อยากจะอ่านต่อ <laughs> และเดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะ ก็คือตอนนี้มินจิเล่นของโนบุนางะอยู่นะคะ ก็คือมินจิปลดล็อกเพิ่งปลดล็อกไปคนเดียวเองนะคะ ของโนบุนางะก็ใกล้จะปลดล็อกได้แล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะใช้ลูกอม สิบ เม็ดนะ เพื่อจะได้สัมผัส สิบ ครั้งนั่นเองนะ และนี่ก็คือหน้าที่เราต้องสัมผัสนะคะ ถ้าเรามีลูกอมเท่าไหร่เราก็สัมผัสเนาะ สูงสุดคือ สิบ ครั้งนะ ถ้า สิบ ครั้งก็จะมีให้สัมผัสทั้งหมด สิบ อันนั่นเอง ทุกการสัมผัสในหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีข้อความข้างล่างให้อ่านด้วยนะ พอใจหรือยัง อยากเห็นชุดแบบนี้ เป็นผู้หญิงที่แปลกจริง ปีกที่งดงาม ใช่แล้วล่ะ ถ้าพอใจแล้วจะถอดละนะ ทำไมถึงทำหน้าผิดหวังเล่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ถอดชุดของเจ้าแทนซะ อยากโดนกลั่นแกล้งในชุดนี้ดูไหมเล่า ก็คืออีกฝั่งหนึ่งที่สัมผัสอีกข้างหนึ่งก็คือก็จะมีข้อความที่เหมือนกันอย่างต้นที่มินจิได้อ่านให้ฟังนั่นแหละนะคะ มินจิก็กดรัวๆเลยนะ เมื่อกดครบหมดแล้วเนาะก็จะได้ ข้อความเสียงของโนบุนางะด้วยนะ แต่เราสามารถไปอ่านได้ใน อัลบั้มนะคะ แล้วก็จะได้ค้างคาวซาสึเกะด้วย เอาไปแต่งปราสาทนะคะ และก็คือตอนนี้มินจิก็เคลียร์ไปแล้วสองคนนะคะ คือโนบุนางะกับมาซามุเนะเนาะ เดี๋ยวมินจิก็จะขอเลือกคนต่อไปนะคะ คนต่อไปก็คืออิเอยาสุนั่นแหละนะคะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละ จนกว่าจะครบทุกคนนะ ก็คือคนหนึ่งนะคะ ก็จะให้ กดทั้งหมด สามสิบ ครั้ง หรือว่าลูกอม สามสิบ เม็ดนั่นแหละนะคะ จะบอกไว้ก่อนนะคะ อีเวนต์เนี้ยไม่มีแข่งเหมือนตามลำดับเหมือนอายาคาชินะ อ่า ก็คือเราเล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็อีเวนต์เนี้ยก็มีวันเวลาที่ยาวนานมากเลยนะคะ ตั้ง สิบห้า วันเลย แล้วก็เป็นอีเวนต์ที่บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> ถ้าใครที่ได้ปลดล็อกอ่านในเรื่องบอกเลยว่าดีมากเลยนะ และเมื่อคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปอีเวนต์เลี้ยงเด็กนะคะ ก็คือมินจิเลือกจบในเรื่องแบบสวีทนะคะ ก็เลยได้ที่คาดผมแล้วก็กระเป๋าด้วยนะคะ ก็คือได้สองชิ้นนี้เนาะ ก็ตามที่มินจิใส่ให้ดูเลยนะคะ บอกเลยว่าน่ารักเหมือนกันนะ โทนสีม่วงด้วย ถ้ามาโทนสีม่วงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงด้วยกันแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้มินจิเอากระเป๋าออกนะคะ เดี๋ยวจะดูเทอะทะเกินไป ตอนนี้ก็อยู่ในปราสาทแล้วนะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งปราสาทกันเนาะ ก็ที่ทุกคนเห็นก็คือฉากหลังนะคะ เป็นฉากของอีเวนต์นี้เลยนะคะ แล้วก็มีของอยู่สามชิ้นเนาะ ก็รวมกับฉากหลังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวละครในอีเวนต์นี้กันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มตัวแรกเลยนะคะ อันนี้คือเคนเนียวนะคะ ก็คือได้ตั้งแต่แรกๆนู่นเลย อ่ะ วางไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะ อ่ะ วางตรงนี้ อ้าว บังอีกแล้ว อ่ะ ช่างเหอะ มาต่อซาสึเกะเลยกันแล้วกัน อ่า ซาสึเกะ เอาวางไว้ ตรงนี้ อ่า โอเค โอเค สวย ก็ตอนนี้มีอยู่สองตัวเนาะ ที่เราได้มานะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ และในอีเวนต์นี้นะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ก็จริงๆมี สิบสี่ คนเนาะ ขาดอีกสามคนนะคะ ก็คือพี่น้องตระกูลมูริ แล้วก็ผู้ชายผมสีดำนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะ และก่อนจะจบคลิปนะคะ มินจิก็อยากจะทำสถานที่ท่องเที่ยวของในเกมนี้นะคะ แต่มินจิขอให้คลิปนี้ถึง ห้า ไลค์ก่อนนะ เดี๋ยวมินจิจะมาทำคลิปเนาะ และยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ